พ่อแม่พี่น้องจ๋าพุ่นนะ ผึ้งหวานขาลาย เก็บเมื่อกี้ได้เก็บแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เก็บเห็ดมันปู ถ่าหมู่ หมู่กำลังสิมา พุ่นนะ เห็ดผึ้งขาลาย หมู่กำลังเก็บกันอยู่ ย่างจะย่างแยกออกมาเบิ่งทางพี้ โอ้ย พุ่นนะ กำลังเกิดสับละเบิ่งเห็ดนั่น เห็ดนั่น โอ้ เห็ดผึ้งขาลาย หัวแดงๆ ซะละ หัวแดงๆ มีพี่คนหนึ่งเพิ่นได้เก็บเห็ดผึ้งหวานมาเต็มกะต่าเลย <laughs> เจ้ามาก่อน เจ้าได้ก่อน เห็ดมันปูพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ดอกน้อยน่ะเพียบเลย เพิ่นได้ฝนเพิ่นกำลังเกิดขึ้นมาคัก กำลังหลาย กำลังหลาย กำลังเกิด ประมาณอีกสักอาทิตย์หนึ่งนี่ก็ คันเพิ่นถ่าเฮาเนาะ <laughs> คันว่ามีคนเขาเจ้ามาเก็บก่อน เฮาก็สิได้อยู่ ดอกน้อยๆ แน่ๆ ตาก็ฟางเห็นดอกเห็ด ดอกเห็ดก็บ่เห็น เมื่อกี้ตอนที่พวกจอยนั่งกินข้าวอยู่นั่น อันสองผัวเมียเพิ่นก็หันขนออกไป ผู้ละครึ่งกะแป๋ง เห็ดหยังนี่ โอ้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เห็นเด้อ โอ้ เห็ดผึ้งหวาน โอ้ย เน่าถิ่มพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เละหมดเลย เบิ่งดู สองดอกนี่ ปาดติโถ ปาดติโถ ปาด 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 อื้อหือ มาสะใจแท้สองดอก โอ้โห สุดยอดเลยพุ่นนะ ปาด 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 เบิ่งเนี่ย สุดยอดเลยจ้ะ อื้อหือ